โอ้ยมาตรวจดูดอกไม้หน่อยค่ะพรปลูกไว้ ดอกเฟื่องฟ้าเปล่า แต่บ้านเจพอเรียกดอกกระดาษนะคะ แต่คนเขาจะเรียกดอกเฟื่องฟ้า อันนี้สีขาวขาวอมชมพูค่ะ ต้นนี้จะออกดอกสวยมากค่ะ ต้นเล็กๆค่ะ ชอบต้นไม้ชอบดอกไม้ค่ะยายพร แต่เราไม่ค่อยมีที่จะวาง เขาก็ไม่ค่อยชอบให้เราวาง แต่ต้นนี้ไม่รู้ต้นอะไร ก็เกิดมาเองนะคะต้นนี้ ดอกสวยเลย ดอกสีม่วงค่ะ ม่วงอมชมพู